เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมจะมาเล่าประสบการณ์ในการเพิ่มจำนวนผู้ใช้บริการซิมโทรศัพท์มือถือ ด้วยการแนะนำซิมโทรศัพท์ใหม่ ให้แก่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรือที่เราเรียกว่าอสม.ซึ่งก็เหมือนเดิมครับเป็นการทำงานนอกเวลาปกติ และขอความร่วมมือจากท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ที่เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยเรียนมัธยม ขอเข้าร่วมแนะนำบริการ My by Cat และให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้งานเครื่องโทรศัพท์แก่อสม.โดยความตั้งใจอย่างมุ่งมั่น ที่จะทำให้กสท.นครนายกเป็นสำนักงานที่มีลูกค้าซิมโทรศัพท์ My มากที่สุดในประเทศให้ได้ ดังนั้นแม้จะเป็นวันหยุดเราก็ยังคงทำงานอย่างมีความสุขและผลจากการดำเนินงานได้รับความสนใจและการตอบรับในการใช้งานเป็นจำนวนมากและวันนี้ผมมีเรื่องเล่าจะบอกแก่ทุกท่านคือความเป็นมาของการทำคลิปวิดีโอเรื่องเล่าประสบการณ์มีที่มาจากการที่มีน้องๆและแฟนคลับบางท่านสอบถามมาว่าความสำเร็จของการเป็นสำนักงานบริการลูกค้าที่มีซิมโทรศัพท์มือถือมากที่สุดคือมากกว่า 35,000 เลขหมายทำได้อย่างไร ผมก็เลยถือโอกาสเล่าผ่านคลิปวิดีโอในช่อง YouTube ของผมเลยก็แล้วกันนะครับ